ศรีธาตุพิทยาคม สง่าสมน้ำประเทืองเรื่องลือไกล เหลืองดำเราร่วมจิตร่วมใจ ในหาไทยล้วนรักสามัคคี
โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 20 ภูมิใจเสนอ สื่อวีดิทัศน์ประกอบการประเมินสถานศึกษา เพื่อจัดกระบวนการเรียนการสอน และการบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีงบประมาณ 2555 ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางการดำรงชีวิต ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช มีพระราชดำรัสแก่ชาวไทย เพื่อเป็นแนวทางการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทย ให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง และยั่งยืนในกระแสโลกาภิวัตน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พัฒนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่จะให้พสกนิกรชาวไทยได้เข้าถึงทางสายกลางของชีวิต และเพื่อคงไว้ซึ่งทฤษฎีการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีพระราชดำริว่า ไม่ได้มีความจำเป็นที่เราจะกลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ พระองค์ทรงอธิบายว่า ความพอเพียง และการพึ่งตนเอง คือทางสายกลางที่จะป้องกันความไม่มั่นคงของประเทศได้ การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐาน คือความพอมี พอกิน พอใช้ของประชาชน เป็นเบื้องต้นก่อน
คืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียง ต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ทรงพระราชทานเป็นที่มาของนิยาม 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ที่คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นำมาพัฒนารณรงค์ เผยแพร่ผ่านช่องทางสื่อต่างๆในปัจจุบัน ซึ่งประกอบด้วย ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน บนเงื่อนไขความรู้และคุณธรรม การดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่การจัดการในโรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม มีการดำเนินการดังนี้ ด้านการจัดการสถานศึกษา ด้านนโยบาย ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ โดยกำหนดเป็นวิสัยทัศน์ พันธกิจ ภารกิจ และแผนปฏิบัติการของโรงเรียน มีการดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบ รวมทั้งมีการติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ด้านวิชาการ โรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตร โดยได้มีการบูรณาการเนื้อหาสาระของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าไปในหลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดให้มีแผนงาน กิจกรรม โครงการด้านวิชาการ ที่ส่งเสริมการบูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอน และมีการดำเนินการตามแผนโครงการ กิจกรรมที่กำหนด มีการนิเทศ ติดตามผลการดำเนินการ และนำมาพัฒนาการที่ส่งเสริมการบูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอน ด้านงบประมาณ มีการวางแผนการบริหารจัดการ งบประมาณของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการดำเนินการตามแผน รวมทั้งมีการติดตาม ประเมินผล การดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนได้มีการบริหารอาคารสถานที่ จัดบรรยากาศแหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และประสานชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อการเป็นอยู่อย่างพอเพียง ภายในโรงเรียน ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน มีหน่วยการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกระดับชั้น มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล การนำไปใช้ และมีการศึกษาวิเคราะห์ วิจัย เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อไป การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่มีคุณภาพ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ทุกระดับชั้น สื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดหา จัดทำ จัดใช้ พัฒนา เผยแพร่ ใช้แหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งใช้แหล่งเรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน การวัดและประเมินผล การจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำเครื่องมือ เครื่องใช้ วิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการรายงานผลการดำเนินการ นำผลไปพัฒนาปรับปรุง ประกวด เผยแพร่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานของนักเรียนต่อไป ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การแนะแนว และระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีกิจกรรมแนะแนว ให้ผู้เรียนรู้จักวางแผนชีวิตตนเอง และระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้สามารถแก้ปัญหา พัฒนาตนเอง รวมทั้งการติดตามผล นำผลการพัฒนา การจัดกิจกรรมแนะแนว ได้อย่างสอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมนักเรียน มีแผนงาน โครงการ ส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน ให้อยู่อย่างพอเพียง เช่น ชุมนุมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี มีการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรมท้องถิ่น หลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา รวมทั้งการติดตามผลการจัดกิจกรรม มาปรับปรุงพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนด้านจิตอาสา การมีส่วนร่วมในกิจกรรมพัฒนาสังคมและสาธารณประโยชน์ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และผู้เรียนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา พัฒนาสถานศึกษา และชุมชนในด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม รวมทั้งมีการติดตามผล นำผลการปรับปรุงมาพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแผนงาน โครงการ พัฒนาบุคลากร ให้มีการอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน และส่งเสริมให้บุคลากรแสวงหาความรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การติดตามและการขยายผล มีการติดตามผลการดำเนินการ โครงการ กิจกรรมพัฒนาบุคลากร นำผลการปรับปรุงพัฒนา และขยายผลเผยแพร่ ผลการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลลัพธ์และความสำเร็จ คุณลักษณะของสถานศึกษาพอเพียง ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการบริหารสถานศึกษา การจัดการศึกษา และดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม รวมทั้งชุมชน ผู้บริหารสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรในสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต ปฏิบัติตน เป็นแบบอย่าง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงจากกระแสโลกาภิวัตน์ นักเรียน มีความรู้ ทักษะ ปฏิบัติตน และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม ได้ดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ครบถ้วนทุกด้าน ส่งผลให้ โรงเรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งนักเรียน ได้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
มีบ้างไหม ที่เคยคิด